ขึ้นแท่นนางเอกร้อยล้าน
ไม่ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะ
ไม่ขึ้นแท่นไง
ขึ้นแล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะเกินความคาดหมายมาก
เออ
แล้วก็ทีมงานทุกคนดีใจมากค่ะ คือเราก็อยากจะให้คนไทยได้ดูหนังสนุกๆกันเนาะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนกันเยอะมากๆ
เออ อืม
แล้วก็ยังมีคนแท็กมาอยู่ค่ะว่า โรงหนังเต็ม มีคนต่อคิวซื้อตั๋วอย่างเงี้ยค่ะดีใจค่ะ
อืม อืมจริงรู้สึกไงกับฉายานี้คะนางเอกร้อยล้าน
ร้อยล้าน
เขินมาก เนี่ยแฟนคลับเหมือนแซวเบลอะเวลาเบลเดินมานางเอกร้อยล้าน
อืม
อ๋อ
นางเอกร้อยล้านเบลก็แบบอย่าทำแบบนี้ <laughs> เบลอาย
อย่าทำ เออ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
จริง
เราเห็นเราก็ทุ่มทุ่มเหมือนกันว่าแฟนคลับเราก็
รู้สึกเนี่ย
เหมาโรงกันเยอะ
ใช่ค่ะอันนี้จะบอกว่าเป็นแฟนคลับที่เหมาโรงกันเอง
อืม
แล้วเบลอะไปเซอร์ไพรส์อีกทีนึงค่ะ คือก็
เออ
อืม
ขอบคุณเขาที่โอ้โหอุตส่าห์เหมาโรงกัน แล้วก็เขาก็ทำกิจกรรมกันมีเสื้อ มีกระเป๋าที่เป็นหน้าเรามีกิจกรรมกัน
อ่า
เราก็เลยถือโอกาสไปเซอร์ไพรส์ซะเลยค่ะเป็นการขอบคุณ
เออจริงรู้สึกเออจริงๆรู้สึกไงที่แบบว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆนานาอย่างเงี้ยแต่รายได้หนังก็ยังพุ่งพรวดอะไรเงี้ย
ยังปัง
อย่างที่บอกค่ะคือมันเหนือความคาดหมายค่ะตอนแรกโบก็คิดในใจโอ้ย50ก็ดีคืนทุนก็ดีแล้วอ่ะ
อืม
เออคือดูจริงเหรอ
เออ
ใช่เราไม่กล้าคิดอะไรเลยค่ะ
เออ
ในสภาวะแบบนี้ใช่ค่ะ
สถานการณ์แบบนี้
อืม
แต่ว่าคือเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปหรือว่าสิ่งที่ทีมงานอยากจะให้ทุกคนได้ดูอ่ะคือเขาก็เต็มที่แหละ
อืม
ตัวเราก็เต็มที่เต็มที่มากด้วย
ค่ะ
ก็ไปดูเบลกันเยอะๆนะคะไปดูเบลทำฮาๆรั่วๆกันเถอะค่ะ
เออ
เห็นว่า
เออ
ส่วนหนึ่งกับการทอดระยะเวลาการฉายคือตอนแรกมีคิววางฉายแล้วก็ตอนหลังมาฉายตอนหลังมันมีผลไหมเบลล่าทำให้แบบยอดหนังดีขนาดนี้อะไรเงี้ย
อันนี้ก็ไม่รู้เลยค่ะมันไม่รู้ว่าจะขึ้นอยู่กับอะไรคือวัดไม่ได้เลยอ่ะค่ะแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงปิดเทอมด้วยแล้วเบลคิดว่าเป็นหนังที่ดูกันได้ทั้งครอบครัวด้วยเด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูได้บางคนที่เป็นวัยรุ่นวัยกลางคนพอเขาดูปุ๊บเขาก็อยากจะพาที่บ้านไปดูบ้าง
อืม ค่ะ อืม เออ อ่า
ก็เป็นการดูสองรอบสามรอบอะไรอย่างเงี้ยคือกลายเป็นเรื่องปกติของเรื่องนี้
เออ จริงรู้สึกไงที่คนบอกว่าโควิดทำอะไรเบลล่าไม่ได้
ไม่ได้เออ
ก็ยังปังอยู่
โอ้ยตายแล้วขอบคุณค่ะก็พยายามทำทุกผลงานแล้วค่ะให้ดีแล้วเบลอะโชคดีคืองานเบลมีแต่อะไรที่มันไม่ค่อยซ้ำอย่างอีเรียมซิ่งก็จะได้เห็นเบลแบบสุดโต่งแบบที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้ทำอีกหรือเปล่าอ่ะเบลก็อยากจะ
อืม อืม
ให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะ
เออ
เห็นได้ข่าวว่าค่าย
คะ
ตั้งเป้าไว้500เลยนะ
จริงเหรอคะก็
อืม
ต้องรอลุ้นค่ะ
อืมหวังไหมคะกับ500 ล้าน
อย่างที่เบลบอกเบลไม่ได้หวังอะไรตั้งแต่แรกคือโอ้โหทำมันทะลุร้อยนี่ก็คือหลังจากนี้คือไม่เป็นไรแล้วอะค่ะกำไรแล้วค่ะ
เออ
หรือจะเราเป็นนางเอกพันล้าน
ว้ายอย่ากดดันแม่
<laughs>
<laughs> อะไรจะเกิดก็เกิด
เออ
<laughs> ค่ะ
เบลหลายคนถามว่าเราไปมูที่ไหนปัง
ถึงปังขนาดนี้
ไม่มีเลยไม่มีเวลาเลยค่ะทำงานทุกวันโอ้โหดูหน้าคนดูแลตาโหลมาก
อืม เออ
อืมจริงๆมีแอบไปบนอะไรอย่างงี้ไหมเห็นบอก
<laughs>
<laughs> ไม่มีค่ะมีแต่แค่
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นรอบ premiere เนี่ยแหละเขาก็ลองคิดในใจดูซิว่าจะเท่าไหร่เบลก็แค่แบบหลับตาแล้วก็ขอสักเท่านี้ละกัน
เท่านี้คือเท่าไหร่
ตอนแรกจะ50แล้วก็แบบอะไร50อะไร
เออ
แล้วก็ไม่ได้โฟกัสว่าขออะไรด้วย
อืม
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดแค่นี้เลย
อืม
ค่ะเลยไม่รู้ว่าจะต้องทำไงดีเนี่ย
จริงๆเราได้แบบปีนี้ได้มูอะไรขออะไรไหมเพราะงานทุกอย่างเราปังหมดเลยอย่างเนี้ย
ก็คือมึ ยิ่งใหญ่เออ
ไม่ได้ทำเลยค่ะมีแต่จะได้ทำบุญที่มีคนบอกบุญมา
อืมอืมอืม
ค่ะก็จะมีไปเป็นเจ้าภาพทอดกฐินอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเบลได้เป็นสะพานบุญ
แต่เบลเชื่อในอานุภาพผลบุญเนาะเพราะช่วงโควิดเบลก็บริจาคสู้ตาย
โอ้มันไม่ได้แบบว่าทำเพื่อหวังอะไรหรอกค่ะแต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่เราอยากทำหรือเรามีกำลังเราก็ทำ
อืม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  อืม อืม
ค่ะหรือมีโอกาสเราก็ทำมากกว่า
อืม
พี่เวียว่าไงบ้างจ้า150 ล้าน
ไม่แน่ใจว่าดูหรือยังค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยอะทำงานเยอะมากค่ะ
อ่า อืม มียังไม่มีโอกาสได้ถามเลยเหรอว่ามีโอกาสได้ไปดูหรือยัง
ดูแล้วดูวันนั้นแหละ
อ่า อ่า
รอบพรีเมียร์ค่ะ
อ่าเป็นไงฮะเขาว่าไงบ้าง
แล้วก็ขำลั่นโรงเลยเสียงดังมาก
หลังจากได้ดูแล้ว กับมุก อ่า
ถึง
<laughs> ค่ะ
อืม
ถามตอนจบใช่ไหม
อะไรนะคะไม่ค่ะขำตั้งแต่แรกเลย
ถามตอนจบ
อ๋อ
ที่เขาก็ก็สนุกมากเก่งมากเหนื่อยใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆหลายคนเซอร์ไพรส์หลายๆฉากต่างๆนานา
อ่าในหนัง
ค่ะมีเซอร์ไพรส์เยอะนะคะ
มีที่ว่าเบรกอะ
อยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์อะไรต้องมาดูค่ะ
เออ
ถ้าใครที่รู้แล้วก็ อุบเอาไว้
อืมเบลถามจริงเรื่องปีนี้ งานเยอะไหมหรืองานเราหนักไหม
เยอะอยู่นะคะ
อืมถ้าใน
ก็จะมีทั้งถ่ายละครให้รักพิพากษาใกล้จบแล้วค่ะใกล้จะปิดกล้องแล้วแล้วก็
อืม อืม เออ
มีงานอื่นๆเนี่ยแหละค่ะมีโฆษณามีกำลังจะเริ่มเวิร์กช็อปหนังบุพเพสันนิวาส2แล้วก็ต้นปีหน้าเปิดพรหมลิขิตค่ะ
อืม เอ้ยดูคิวปีหน้าก็ยังดูแน่นๆอยู่นะคะยังไม่มีเวลาพักเบรกเลยใช่ไหม
ใช่ ยังแน่นอยู่ค่ะ
อันนี้เราจะวางแผนเบรกบ้างไหม
ก็มีวางแผนไว้ตอนช่วงปีใหม่
อืม
ค่ะ
อืมอันนี้
ก็ล็อกคิวไว้ให้ตัวเองนิดนึงยังไม่รู้เลยค่ะ
ไปไหนคะ อืม
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้จองยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่รู้ว่าล็อกคิวไว้เท่านี้
เออ ไปกับใครคะ
อ่า เออ
ปะปนกันไปค่ะกันไปครอบครัวบ้างพี่ชายบ้าง
จะได้เห็นพี่เวียร์ร่วมร่วมด้วยไหมคะ
พี่เวียเขาบอกจะชวนเราไปเที่ยวอยู่
ไอ้เขาก็อยากไปเที่ยวอยู่เขาบ่น
อืม
ค่ะก็น่าจะได้ไปแหละค่ะ
อ่า
ๆเรียกว่าปีใหม่นี้เห็นได้เห็นภาพสวีทแน่
สวีทจะเวิร์ดอะไรเคยเห็นแล้วคะ มีแต่เดินป่าค่ะ
ทำไมล่ะคะทำไมดูเรียกร้องอะความสวีทแบบนี้
ทำไมเรียกร้องดีกว่า
ๆเรียกว่าต้องการความสวีทบอกเขาได้เลยค่ะ
ต้องการความต้องการไหมคะเราอ่ะ
บอก adventure บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออลุยๆก็สนุก
เออ
<laughs> แล้วอ๋อชอบแบบสวีทแบบท่ามกลางความลำบากนี่เหรอคะ
เฮ้ยแต่มันเอาอะไรมาสวีทคุณพี่
<laughs>
แต่ก็สนุกดีเหมือนโอ้ได้ใช้ชีวิตลุยๆอะไรอย่างนี้ดีค่ะ
อืม อืม
ต้องบอกเขาไหมว่าทริปหน้าขอแบบหวานๆบ้าง
ไม่เป็นอ่ะทำไม่เป็นอ่ะ <laughs> ไม่เคยค่ะ
เออ
แบบนี้แหละดีแล้ว
เออ
โอเคนะ
โอเคนะ
โอเค
มีอะไรอีกไหม
ขอบคุณค่ะ
พอแล้วเนาะ